ห้า นักเตะการ์ดเขียวที่ค่าพลังโคตรบั๊ก อี พี สอง คนที่หนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านของฟันเดอร์จงนะครับฟันเดอร์จงล่างนี้นะครับค่าพลังค่อนข้างสวยมากๆนะทุกคนเลี้ยงบอลดีนะครับส่งบอลได้จบสกอร์ได้มีความเร็ว แล้วก็มีเกมรับที่ดีมากๆด้วยนะสำหรับฟันเดอร์จงล่างนี้นะครับค่าพลังไส้ในของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เลยนะสำหรับแฟรงกี้เดยองนะคนที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของจามามูเซล่านะครับมูเซล่าก็จะเป็นกองกลางนะครับที่เลี้ยงบอลได้ดีมากๆนะมีความเร็วจบสกอร์ได้นะถือว่าเป็นกองกลางที่พลิ้วมากๆคนหนึ่งเลยนะและค่าพลังไส้ในของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เลยนะสำหรับจามามูเซล่านะครับคนที่สามนะครับก็เป็นทางด้านของโอเดกาดนะครับผมโอเดกาดนั้นก็จะโดดเด่นเรื่องการสร้างสรรค์โอกาสนะครับผมเลี้ยงบอลดีนะครับส่งบอลได้นะถือว่าสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ดีมากนะแล้วก็ค่าพลังไส้ในของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ เลยนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับโอเดกาดนะครับคนที่สี่นะครับก็เป็นทางด้านของกุนโดกันนะครับผมกุนโดกันนะครับก็เป็นกองกลางที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องอีกคนหนึ่งเลยนะมีการเลี้ยงบอลที่ดีครับส่งบอลที่ใช้ได้ครับแล้วก็การจบสกอร์ที่เฉียบคมนะครับสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีนะครับก็ถือว่าครบเครื่องนะและค่าพลังไส้ในของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เลยนะและใครนะครับที่สนใจที่จะซื้อหรือว่าจะขาย ไอ ดี เกมเปสนะครับก็สามารถทักไปที่เพจ จิมมี่ อีฟุตบอล ได้เลยนะครับ และคนสุดท้ายนะครับคนที่ห้านะครับก็เป็นทางด้านของเลโอเนลเมสซี่นะครับทุกคนโอ้โหดูค่าพลังนะครับฟ้าอารามนะครับมีทุกอย่างนะครับในบรรดาเกมรุกนะทุกคนและค่าพลังไส้ในของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เลยนะทุกคนถือว่าเยอะมากๆเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะใครที่ดูแล้วรู้สึกอย่างไรหรือว่าใครมีการ์ดเขียวตัวไหนนะครับที่ค่าพลังบักๆก็สามารถคอมเมนต์บอกจิมมี่ได้เลยนะครับ